เพราะท่านอีกเคิงหนึ่งอยู่นะครับ
ไผ่สีทองครับบนฐานครับ
ครับเปิดแล้วนะพี่น้องอดใจรอแป๊บเดียวนะครับ คุณมานิสา
เป็นจังไหนเบิ่งแล้ว
จดจำกันนะครับ จดจำกันด้วยนะครับ ช่างเพิ่นบ่ได้เปิดบ่ได้ตีท่านนะครับ ก็อยาก
ยังไม่ต่อยครับ
ไผ่สีทองครับ
เวลาได้หลาย เวลาได้เจอ ไผ่สีทอง คุณมานิสา สมเนตร ขอให้งานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย โอ้ย สุดยอดของการเดินทางนะครับ เนียนมากครับ ไผ่สีทอง โอ้ ควันบังนะครับ
35 40
บินจำดีครับ ไผ่สีทอง
ผมไปแล้ว เปิดทันทีนะครับ
ควันเข้าบังครับ รอโผล่นะครับ เห็นแล้วครับ โผล่ออกมาแล้วครับ ยังแต่ล่างอยู่ครับ ข้อโจข้อสูดีครับ ตำๆ คอยเบิ่งนะครับ ไผ่สีทอง นี่ ท่านี่ไวแฮง นี่ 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 ท่านี่ไวแฮง
ขาวมามันจะมีช่องน้ำเงินบางๆ ครับ จะมีช่องน้ำเงินลายบางๆ ครับ นะครับ กระจกมาเดียว
ท่านี่ไวแฮง
ลงดีเบาดีครับในช่วงนี้ อากาศดีขึ้นดีขึ้นเรื่อย
เออ เนี่ยฟังกรรมการหมดละ
ๆ ฝาขาว
มันก็ว่าบ่เบาล่ะ ก็ยังบ่ได้เจ้า
240 ผ่านไป 330 ผ่านไป
ลุ้นครับ
เอา
330 ผ่านไปครับ
มาเป็นตรงนี้ครับ ตาบอดพุ่นเลยนะครับ จากน้ำเงิน ย่างไปหอดคนละกระแทกคนละง่ายไป พี่น้องอย่างนี้เบิ่งนะครับ ฝาขาวไล่ๆ มันจะออกเบียดด้านขวามาประมาณ 3 วาครับนะ 360 ผ่านไป ด้านบนฝาขาว
เบียดเสียดนะครับ
ด้านบนฝาขาว เอาไปบ้านพี่น้องออกมาครับ มาเป็นน้ำบอดพุ่นเลย 70 ผ่านไป มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่ง เนี่ย ขาวๆ แล้วนะครับ 80 ผ่านไป รถบ้านก็เป็นฝาขาวแจ้งๆ ครับ ฝาขาวแจ้ง
ๆ ไปย่างเหรอครับ
80 ผ่านไปแล้ว นี่ฝาเทา ฝาน้ำเงินนะครับ ตอนนี้เข้าหาเลยนะครับ เข้าหา 400 ครับไป
400 ผ่านไปครับ
นะครับนี่ เข้าไปไม่ไป ลดระดับ
เติม
ตึง 410 คะแนน
410 ครับ หวานครับ นครหนองไฮครับ ช่างบ่ตีนะครับ บั้งนี้ครับ
คุณณัฐโชติ สมเนตร นครหนองไฮ ไว้งานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย ล่มรุนแรงเลยครับ
ไหล ออกไปด้านหนองไฮ
โอ้
กับบ้านเรากันทรยม
เป็นกำลังใจช่างบั้งต่อไปนะครับ นครหนองไฮ ปู่ศรีเบิกฟ้าบั้งที่สองครับ โอ้ ที่นี่เลยนะครับ ตรงๆ เลยครับ บั้งนี้ครับ ตรงๆเลยนะครับบังนี่ครับ ตกบ่ไก่นะครับบังนี่ครับ ต่ำๆค่อยเบิ่งกันครับ
หัวไปเยี่ยม สะพานบนทุกราคานั่นล่ะ
มาแล้วครับ ปูสีครับ
นะครับ ก็เลยเพื่อนครับอยู่ป่าเท่าๆ รัศมี300ครับพันเดียว
นี่ครับ ปูสีครับหางปูสีครับ
คอยลงไปกันมาหา
300ผ่านแล้วครับ
เอามาประจำกันบนเลยขอไปทานเลยครับ ไปมองมันมีคน
คอยโยกคอยเคลื่อนเบาๆครับ
320ผ่านไป ขอลงมาเคลื่อนครับลงดีเบาดีครับลงบอกไกล ตกบอกไกลแต่ว่าตกบอกบ่มีคนบ่มีรถเด้อพอเลย
ไปกงย่างแล้วครับ
ฝ่าเท่าหนาๆออกมาจะมีช่อง
รอเวลาครับ ปูสี
ทุกวิทุกวิเลยนะครับ
ปูสีบังที่สองนะครับ
สบายใจได้
บังที่สองของปูสีครับ
ลดระดับ ตึง350
350ครับ
3
ทิวากรมาบักจันครับ
พุทธพันแสนยศ ที่ว่าก่อนมาปักจันไว้งานจงจบตาม ตก
โอ้ ตัวยอดครับโอ้ย หลุ่นข้อครับ
เสียใจครับ ครับผมของให้มันดีไปนะ หรือลูกหลานแบบไหนครับเด็กเข้ากับว่าสูงนะครับเป็นชีวิตพี่น้อง สากับว่าตามเลยครับ หัวไปแนวเปิดตรงนี้ครับ
โคโลเลยครับ ลุ้นเกิบได้สิได้เกิบบ่ครับ ลุ้นเกิบครับ
เพราะนี่เห็นเลย
เบอร์พระเจ้าครับเบอร์ว่า
ลุ้นเกิบครับ
เจ้า เจ้า ไว้เจ้า อายุ 40 นี่ 40 50 ไป 30 40
345 เจ้าครับ
ขอบคุณเจ้านาย
แต่งตัวเรียบร้อยครับ จ.เจริญสุขครับ
เริ่มสุข รวม
เรียบร้อยครับ
45 90
45 90 ครับ จ.เจริญสุข
มักไผมักมันท่าน บ่มักนั่งเบิ่งครับ มักมันไทย
จ.เจริญสุขครับ
จับให้แน่ จับให้แน่
โอ้ย บ่หมุนครับ ออกบ่หมุนครับ โอ้ย ออกมาหมุนก็เลยล้มไปเลยครับ จ.เจริญสุข น่าเสียดายมากๆ ครับ
รับประทาน อาจารย์ที่แล้วจะได้มา พวกเราจะเริ่มลุกนะครับ ในมื้อนี้ มื้อนี้เกียร์พี่น้อง ไอ้เฮ้ยเอ้ย
อาทาครับ
น้องใส่หลัก
เป็นกำลังใจสร้างบั้งต่อไปครับ จ.เจริญสุข
อารอบราศีครับ คุยกันบางไปกัน
สิงโตทองครับ ไปจำจำ โอ้ย โอ้ย นิดเดียวครับ 10:40 สิงโตทอง เอาละครับ พอได้ลุ้นครับ พอได้ลุ้นนะครับ สำหรับสิงโตทองพอได้ลุ้นครับ ต้องเบิ่งน้ำหนักหางนะครับ
ส่งโดย70 ผ่านไป ขาวจะแข็งออกมาจะมีน้ำเงินเป็นช่องครับ แต่ตัวก็ต้องน้ำเงินแล้ว พี่น้องด้านนอกได้ทุกวินะครับ
สิงโตทองครับ
เห็นดินในเลยนะครับ คอยลงคอยเคลื่อนออกมาจะมีขาวเป็นกลุ่มเป็นก้อนตรงงนะครับ 90 ผ่านไปแล้ว
เจ้าได้บ่ครับ
ลดระดับ ตามลงมา 300 พอดี
โอ้ย พลาดครับ 300 พอดีครับ ท้าวบุญมีครับ ท้าวมีชัยครับ โอ้ย กดจวดนะครับ บ่เสียเวลานะครับ บ่เสียเวลานั่งฐานครับ มือเหลือหลายครับ
ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำเวลาได้
น้องนับดาวหนึ่งครับ
ดาวหนึ่ง อาจารย์สุนทรชัยประสิทธิ์ ขอให้งานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย
ขึ้นไปดีๆ ไปโค้งหน้า โค้งหน้า ไปอ่อนแอ ปล่อยเลย เลขหน้าวิ่ง แต่งตัวทันเลขหน้าวิ่ง ก็สิมีลุ้นมีเสียว อาจารย์ตาของไส้เตะหางทางขวามือนะครับ เตะหางทางขวามือเห็นนี้
รอนะครับ น้องนับดาว
240 บาท มาเป็นห้องคืออยู่เท่าไหร่ ไอ้โตมันคืออยู่ได้ล่ะ เกือบมันคือละละ 260 ผ่านไปครับ
สุดเกือบนะครับ
ฝากเข้าอีกจักหน่อย เกิดตัวมาหาขาวจริงแจ้ง เนี่ยมันบ่แพ้หรอกครับผม 70 ผ่านไป
นี่ครับ ลุ้นเกิบนะครับ
80 ผ่านไป ส่วนมาเป็นฝาน้ำเงินนะ ฝาเทาเป็นย้อย เป็นยำเป็นย้อมครับ เอามาจากฝาขาว
น้องนับดาว ไปใหม่ครับ
ต่อไปจะมีทองน้ำเงิน บ่เสียดอก สะอาดท่าน สะอาดครับ ตอนนี้เวลามัน 300 ผ่านไปแล้ว
300 ผ่านไปแล้วครับ
300 ครับผม สะอาดครับ ก็ต่อมานะครับ เป็นเทาเป็นยอมเป็นยอมครับ เป็นฝอยๆ ในช่องพอดีครับ
รอเวลานะครับ
เคลื่อน เข้าไปไม่ไป ตามลงมา ตึง 320
320
เห็นครับ
ปู่ศรี 3 ครับ โอ้
กินความโม้ผู้สีกันเสียงแล้วดีป่ะนี่
สุดยอดนะครับ
มาแต่ข้อเลย มีต้องยิ่งขึ้น มาแต่จำฟ้าเขาเลยเรา บ่ต้องมีข้อมีข้างหรอก ไปโลด
รอนะครับ ตกบ่ไกลนะครับ ปู่ศรีบั้งนี่ครับ ตกบ่ไกลครับ ตรงๆ เลยครับ
นะครับ
มาแล้วครับ ปู่ศรีครับ
ไอ้ปูตา ป๋าออกไปนะพ่อเด้อ ป๋าออกไป
กลางควันเลยครับ
250 ผ่านไป ลุ้นไปครับ ลุ้นไปท่าน ลุ้นไปเด้อ มาครับ ตอนนี้อยากจะมีลุ้นบ้าน ลุ้นบ้าน ส่งเลยปึ๊บปึ๊บครับไป เบิ่งนะครับนี่พี่น้องต้องเบิ่งน้ำกัน ขึ้นตรงๆลงตรงๆตามทิศมาไปเร็ว สะอาดครับสะอาด เจ้าสะอาดครับเป็นผมไม่ต้องแปลกกัน แต่ตอนนี้เวลามันได้300แล้วนะครับ300พันไปแล้ว เจ้าครับ โอ้โห เนี่ยบางบ่มีคนบ่มีสิ่งของนะครับที่ปูตาเบิ่งแย่งลูกหลาน ขอรถเครื่อง ตามลงมา เป็น320ถูกต้อง
เสี่ยอามสั่งลุยเฮียน้องสั่งลุยครับ
ลงตาตาทำเวลาได้หลายทำเวลาได้เยอะๆทางไฟคมขำผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านหรือว่าหมอลำแบง เสียอามสั่งลุยเฮียน้องสั่งลุยไปในงาน จงจบสาม ตกลงไป
ที่นี่เลยครับ
เงียบมากมาก ขึ้นไป ลากไปลูกลากไป บักแกงว่าดิน ขอบคุณทางทีมงานเขยวังหินครับ นี่นะเขยวังหินพี่น้อง ไปลานไป
เคยวังหินวาซาน
ไปถึงตั้งลงดีเหลือครับ หัวไฟเปิดทันที
ควันกบครับ
เบาดีครับ สุดยอด อย่าหา อย่า30เลย อย่า ไปหา อย่าลุก วนลุกวน
ตอนนี้ยังไม่เห็นบั้งไฟอยู่นะครับ
กำลังจะหลุด ฝ้าขาวๆ เทาๆ พี่น้อง ลงมาเป็นฝ้าพื้นเดียว 50 ก็ผ่านแล้ว เลข 60 นี่กินก่อนบังครับ กินก่อนบัง ครับ โอ้ ส่วนพัน
เห็นแล้วครับ
ก็ไอ้ตู้เพราะว่าเสียบอกเนี่ย ก็หางสวยแล้วนะครับตอนนี้ เอาถ้ามันสิเป็น ตอนนี้มันได้ 300 ครับ 70 คะแนนล่ะ เกินมาเพิ่น ตกจากฝ้าขาวน้อย มาเป็นจุดเป็นจุดครับ อีกจักหน่อยประมาณ 300 จะเป็นตัวขาวๆ ตรงๆ 80 ครับ
รอเวลาจริงครับ บังต้นไม้แล้วครับ
สวยอยู่ สวยอยู่ ขาวถึงแจ้ง 90 ก็ผ่านแล้ว คอยบนเคลื่อนมา ฝ้าขาวมาเป็นฝ้าเทา เทาแล้วมาขาวอีกตัวนึงนะครับ เข้าไปไหม ตามลงมา 405 คะแนน
405 ครับ
ลงแต่จ้า ทำเวลาได้หลาย ทำเวลาได้เยอะๆ ดวงดีประเสริฐ หนองแคน หมู่ที่ 3 ไปงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
โอ้ย สุดยอดของการเดินทางอีกแล้วครับ
จับคน โตมันคนบอกแม่น จับโตเข้าไปโลด จบครับ
ที่นี่เลยครับ ตกบ่ไกลนะครับ บั้งนี้ครับ
เบิ่งลีลาการลงพี่น้อง ดวงดีประเสริฐ หนองแคน หมู่ 3
ดวงดีประเสริฐ หนองแคน หมู่ 3
ไปมาทางขวามือระเบียบนี้นะพี่น้อง ใช้เวลาหลายนะครับ ต้องไปออกตรงด้านตะวันออกครับ
ต่ำๆ ต่ำๆ ค่อยเบิ่งกันครับ น้องนับดาวครับ 20 25 วิ ไป 300
บุญพร สิทธิลานนท์ น้องนับดาว ไปงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ออกตัวแบบนิ่มๆนะครับ น้องนับดาว ต้องเปลี่ยนให้ไวนะครับ ออกแบบนิ่มๆครับลากออกไป ลากออกไป เออ งามแล้วล่ะครับ เออ
ผมไปแอบเปิดทันที
ตามๆคอยเบิ่งกันครับ
ตัวครับที่มีขาวบางๆครับขาวบางๆเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นเส้นเป็นทาง
น้องนับดาวครับ
รุ่นซอยเพิ่น370พันไป มันเป็นบ่ได้พอดีอยู่บนได้80พันไป นี่พวกขาวแจ้งๆนี่ เกือบก็หมวก25 90พันไป
รอเวลานะครับ
เรียกว่าเพื่อนไปเลย รถระดับนะครับเป็นขาวแจ้งๆสวย ตามลงมา เป็น405คะแนน
405ครับน้อง
ขออนุญาตครับอย่าน้องกลับไปหาเมียอยู่
นครลินฟ้าครับ ถอนมงคลแล้วครับ บังสุดท้ายของงานครับ บ้านหนองแคนตำบลสาวแหอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับบังสุดท้ายของงานครับ นครลินฟ้าครับ
ตาตกไกลๆในเวลาหลายๆในเวลาเยอะๆนครลินฟ้า บ้านดอนหงหมู่หก ขอยงานจงสุข3 2 1ไป
ที่ลี่อีกแล้วครับท่าน โอ้ย โอ้ย สุดยอดของการเดินทางครับ ส้นตึงนะครับ เกี่ยวยอดนะครับ จึกจักครับ เร่งทำงานเลยครับ สมบูรณ์ทุกอย่างครับ ต่ำๆ ค่อยเบิ่งกันครับ นครรินทร์ฟ้า
มีลมบ่มีหยังเลยนะครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ
ชัดเจนนะครับ
ต่อไปเบิ่งนำกันนะครับ อีกจักหน่อยจะเป็นตัวเขาปากขาว เป็นตัวขาวไปแล้ว
นครรินทร์
ลงมาต่ำๆ อยากจะมีช่วงมีก้าวครับ เบิ่งไปเบิ่งมา เบิ่งมาเบิ่งไป สะอาดพี่น้อง โอโม่ รูปร่างแบบนี้ครับ โอโม่พี่น้อง สะอาดครับ
น่าจะโอโม่นะครับ
60 ครับ 70 ครับไปแล้ว เบิ่งมันโอโม่เป็นต้นนะครับ เรียกว่าโอโม่ครับผม ฟันธงเลย 80 ครับ เริ่มสตาร์ท ตึง 390
390 ครับ จาวครับ